สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้แม่บ้านยุคไอทีได้ทำเมนูแซ่บๆมาฝากกันค่ะ หลังจากที่ได้ห่างหายไปหลายเวลา นี่ก็เป็นมะละกอที่เก็บเด็ดสดๆมาจากต้นสวนหลังบ้านนะคะเป็นมะละกอที่ไม่ค่อยสวย แต่ว่าเป็นมะละกอที่ปลูกเอง กำลังหัวเหลืองค่ะภาษาอีสานก็เรียกว่าบักฮุ่งเฮิม ปลูกขนาดนี้ทำอะไรก็อร่อยค่ะ เอาไปตำ มะละกอตำส้มตำก็อร่อย เป็นมะละกอไร้เมล็ดด้วยนะคะ ถ้าเป็นลูกใหญ่ก็จะมีเมล็ดอยู่ประมาณ 2-3 เมล็ด ก็เป็นคือได้มาจากน้องได้พันธุ์มาจากน้องน้องชายให้มาก็เอามาทำเอามาลองปลูกดูก็ขึ้น นี่ก็จะใส่เป็น กะหล่ำปลีด้วยค่ะ แล้วก็เอาส่วนที่มันแน่นๆ หักออกได้ล้างแล้วนะคะแม่บ้านยินดีได้ล้างแล้ว แล้วก็ มีมะเขือ แล้วก็ดอกแคค่ะมะเขือก็ใส่ หลายอย่างเลย จะมีข่านี้มีติดบ้านอยู่แล้วค่ะ เอาไว้ทำน้ำพริกปลาร้า มีข่ามีตะไคร้สองอย่างนี้เอาไว้ ช่วยเป็นตัวช่วยในการ ทำให้ดับ คาวของปลาค่ะ หั่นเป็นท่อนๆแล้วก็ทุบให้แตกเพื่อที่จะให้กลิ่นนั้นออกดีค่ะ ปลาเป็นปลานิลนะคะ ใช้ปลานิลวันนี้ ปลานิลตัวขนาดพอดีไม่ใหญ่มาก2ตัว เขาทำมาแล้วค่ะ เป็นปลานิลที่ทำเอาไส้เอาอะไรเอากี้ปลาออกเสร็จเรียบร้อยแล้วล้างสะอาด แล้วก็มาหมักนี่แม่บ้านยุติไม่ได้หมักนานค่ะ ไม่ได้หมักข้ามวันข้ามคืนก็คือหมักเสร็จก็จะนึ่งเลยก็จะใส่เกลือเยอะ อันนี้เป็นสูตรที่คุณแม่บอกมาค่ะ คุณแม่ ชอบทำนึ่งปลานิลแบบนึ่งลาวเขาเรียกนึ่งลาวนะคะ จะใส่เกลือเยอะๆ แม่บอกว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะเค็มมันไม่เค็มหรอก เพราะว่าเราทำเสร็จเราก็นึ่งเลย เราไม่ได้ไปหมักแช่เกลือข้ามคืนข้ามวัน เสร็จแล้วก็ตั้ง หม้อนึ่งนี่เราจะให้น้ำเดือดเป็นไอก่อนนะคะ แล้วก็หาใบตองมารอง ใส่ผักที่มันสุกยากก่อนนั่นก็คือมะละกอนะคะ ใส่ไว้ข้างล่าง ผักสำหรับใส่นึ่งปลานี่ผักอะไรก็ได้นี่ความสดมีหนอนเลยค่ะหนอน อันนี้ก็เราก็จะคลุกให้ ผัก มีรสนัวหน่อยก็คือใส่ผงรสดีนะคะ ลงไปใน ดอกแคกับกะหล่ำปลี ใส่เยอะเลยค่ะ เมนูที่ทำให้เราทานผักได้มาก เป็นเมนูเพื่อสุขภาพอีกอย่างหนึ่งผักแต่ละอย่างที่เราใช้ก็เอาตามที่ชอบเลยค่ะ มีผักอะไรในสวนในอะไรเรามาใส่ได้เลย เพราะส่วนที่เราจะวางปลาแล้วก็ค่อยนำข่าตะไคร้วางรองค่ะ ปลาใช้2ตัวขนาดกำลังพอดี ปกติแล้วก็จะมียอดตำลึงเกิดขึ้นงอกขึ้นมาเยอะ ช่วงนี้เป็นหน้าหนาวแต่ว่าอากาศกลับร้อนนะคะ ปีนี้อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงไปมาก ยอดผักไม่ค่อยงอกไม่ค่อยขึ้นก็เลย ผักส่วนใหญ่ที่ได้ก็จะเป็นผักซื้อจากตลาด ที่จะมี ผักเจ้าของเองก็จะเป็น มะละกอสุกหาม มันจะมีต้นผักที่เกิดขึ้นเองอยู่หน้าบ้านก็มีค่ะ ที่ทานได้ อันนี้ มะเขือมีหลายอย่างเลย ที่ร้านที่ไปซื้อเป็นวัตถุดิบในการทำน้ำพริกนะคะ เขาจะเอาผักที่เขาเอามาขาย เขาขายเป็นขายส่ง ถ้าผักอันไหนที่มันเริ่มจะ นี่ก็จะมากรอกถุงละ10 บาทได้เยอะมาก คือถ้าซื้อชั่งเป็นกิโลเลยค่ะ ก็จะไปซื้อผักพวกนี้มาไว้ แล้วก็ปิดด้วย ผักอีตูลาวหรือว่าแมงลักนะคะ อันนี้ช่วยให้มีกลิ่นหอม เราปิดฝาไว้ก็เวลาสุกก็จะกลิ่นวนอยู่ในนั้นจะหอมมาก คั่วพริก หอมกระเทียม มะเขือเทศ เพื่อที่จะทำแจ่วน้ำปลาร้าค่ะ วันนี้ไม่มี วัตถุดิบครบนะคะ คือไม่มีรากผักชี ไม่มีต้นผักชี ไม่มีมะกอกป่า แต่ว่าเราก็ปรับเอา ที่ขาดก็ไม่ได้ ว่าทำให้แจ่วไม่อร่อยนะคะ เพราะแค่มะกอกป่านั้นจะทำให้มีรสเปรี้ยวแล้วก็มีรสหวานนิดๆ แล้วก็มีกลิ่นน้ำหอมของมะกอกค่ะ คั่วทุกอย่างสุกแล้วก็มาโขลกให้ ละเอียด มะเขือเทศเราแยกเอาไว้ อันนี้โขลกพร้อมไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวกระเด็นกระดอน เพราะจะมีปริมาณน้ำในมะเขือเทศเยอะ ปรุงรสความเปรี้ยวก็ มะเขือเทศ แล้วก็มีน้ำมะขามเปียกนี่เป็นน้ำตาลนะคะ ไม่ใช่ผงชูรส ผงชูรสนี่ใส่ทีหลัง ใส่ไม่ใส่ก็ได้เอาที่คนชอบ น้ำปลาร้าก็เป็นน้ำปลาร้าขวดค่ะ เติมน้ำปลานิดหน่อย น้ำปลาไม่ต้องใส่เยอะเค็มไว ก็ คนๆ แล้วก็เราต้องการให้แจ่วนั้นได้ปริมาณที่เยอะก็ เติมน้ำร้อนที่เป็นน้ำก้นหม้อนึ่งนี่แหละค่ะ ใส่ลงไป ชิมดูถ้ามันจางๆอยู่เราก็ค่อยมา เพิ่มมาเติมเอา ความเปรี้ยวที่ให้รสหอมนะคะ ก็คือมะนาวสดๆบีบใส่ลงไปด้วยค่ะ ชิมดูค่ะ ปริมาณของแต่ละครั้งที่เราทำมันไม่เท่ากันนะคะ ก็ปรุงประมาณนี้ค่ะ ที่ของที่ใส่เพื่อนๆก็ปรับเอา นี่ก็ได้แล้ว ตักใส่ถ้วยสำหรับ กินเคียงทานเคียงกับปลานึ่งของเราค่ะ เมนูแบบนี้ถ้าเป็นตามร้านอาหารก็จะ ขึ้นชื่อไว้ว่าปลานึ่งลาว ปลานึ่งลาวก็คือนึ่งแบบนี้แล้วก็มีแจ่วที่เป็นน้ำปลาร้า แจ่วน้ำปลาร้าแบบนี้จะเข้ากันมาก ช่วงที่เราทำน้ำพริกปลาก็จะสุกพอดี ก็การนึ่งใช้ระยะเวลาประมาณ 45 นาทีเนี่ยค่ะ ประมาณนี้ค่ะ มันเปิดไฟกลางๆเอาไว้นะคะ ความร้อนไฟปานกลาง นี่ก็ถ้าผักสุกเปื่อยขนาดนี้ปลาก็คือสุกแน่นอนค่ะ ปลาไม่สุกยาก ความอร่อยของการทำปลานึ่งอยู่ที่ความสดของวัตถุดิบนะคะ ปลาสด ผักสด ล้างให้สะอาดดี แล้วก็มาทำตำแจ่วอย่างนี้คือเมนูสุดยอดของเมนูสุขภาพที่อร่อยและทำให้ทานผักได้เยอะด้วยค่ะ ถ้าชอบคลิปของช่องก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้านยุคไอทีด้วยนะคะ ขอให้เพื่อนทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ